สวัสดีครับ กับดล Channel นะครับผม พออกเหมือนเดิมแล้ววันนี้ มาหากบครับผม มันจะคือไหมเนาะนี่ เดินหาจนตาลายแล้วครับ ปัง เรียบร้อย หลุด เอ้ย หลุด ไม่โดนครับผม อู้ คันเป็นกบก็ตัวนี้บักใหญ่เลยแหละ คันเป็นกบก็ตัวบักใหญ่อะตัวนี้ โอ้ กินบ่เนาะ อู้ ตัวใหญ่ตัวนี้ บ่ฮู้ เฮ็ดยากกบ โอ้ ด่างใหญ่ กินจะได้ผมเฮ็ดไหลมัน โอ้ย เห็นบ่ ลุนพูนลุนพูนขึ้นแน่นอน ซับอยู่ก็ได้อะ โอ้ย โอ้ นี่ โอ้ ขี้โพน คุณพ่อมันบ่อยากเหยื่อเด้อ กำลัง มือสังหารกำลังไล่ <laughs> กินเหรอ มันมีตัวหนึ่งแน่นอนแล่นลง ตัวหนึ่งสิทธิ์ถืก ไล่ละติ เออ <laughs> นี่ครับผม อันนี้แกมาจับคันเบ็ดผมซัดแล้ว อุ้ย น้ำ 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 เฮ้ย บวบมก อุ้ย สวบ อุ้ย ซิด <laughs> เรียบร้อย กบตาเปียก นี่ครับ นี่อีกอะ โอ้ นี่ครับผม อุ้ย กบนะนี่ ชิบหาย เดี๋ยวครับผม เอ้า ยัดเข้า เอ้ย เกี่ยวเหยื่อ เกี่ยวขี้ไหมเนี่ย นี่ครับผม <laughs> กบตาเปียก
สองตัวคู่กันเลยเนาะ
เออ เออ นั่นดิ ขึ้นคู่กันนั่นดิ หันหน้าใส่กันละดิ นั่นมันมีตัวหนึ่งเห็นเนาะ นี่ ซื่อนี่ตัวหนึ่งเห็นเนาะ ซื่อมือผม
มันกินหัวกันเองนะ
เฮ้ย มุดแล้ว เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ผมจะบอกว่าจะกินยังไง
อุ้ย หอดพอดี อุ้ย บ่แม่นหัวกบเลยตัวนั้น ผมว่า
แม่น
กบมันตื้นเห็นบ่ มันขึ้นไปพุ้นแล้ว
โอ้โห น้องขยับปากอยู่ เห็นอยู่ อู้ หอดอยู่
<laughs> กบหน่อยข้างพังนี่ก่อนดิ นี่ครับผม เซียนกบ <laughs> มันมุดไปหรือเปล่า มุดแล้วพี่ นี่ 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 เจ้าย่างไปพี้ไหม ก็สิบอกหม่อง ทีหลัง เจ้าย่างไปสุดกระแทนั่น ก็สิพาไปถกมัน ก็สิแนมซอย เออ มันมีอยู่ซื่อนั่นนะตัวหนึ่ง โอ้ย กระเพื่อมออก ย่านเด้เมื่อกี้ หึ จับไปอยู่หม่องอันนั้น เต็มเลย นี่ครับ ถ่ายแค่เอา ถ่ายแค่เอา อ่ะ
สองตัว
นางกระเพื่อมมันนะ
ลงแล้ว เปิดนี่
มีบ่ สับ โอ้ย ปิ้ว <laughs> เรียบร้อย เซียนกบหมานตอนแลงเว้ย เออ
เอาขึ้นได้ตัวเลย
เซียนกบหมานยามแลงเว้ย เฮ้ย เหยื่อตัวนี้ทรหดดีเลย เอาดึงเข้าเบ็ดหน่อย ไปดึงออกบ่ได้ โอ้ย ตัวมีแต่ขี้โคลนใหญ่ๆ สมพอมันบ่อยากกินหวะ
ส่งวิดีโอให้เว้ย เบิ่งตัดต่อเด้อ
เออ
เห็นหน้ากันอยู่เนาะ
เห็น
เฮ้ย นี่เลยครับ บ้านเฮาของกระทำนี่ละ
<laughs> แสดงว่าเมื่อกี้มันโผล่ขึ้นมา ต้องประธานโผล่ขึ้นมา
เดี๋ยวถ่ายตัวนี้มันโผล่ โอ้ย เดี๋ยวเอาตัวนี้สองเอาเพิ่มก่อน
ขึ้นหัวแล้ววะนั่น เฮ้ย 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 นี่ใกล้ๆ ใกล้ๆ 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 มีหัวหนึ่ง ใกล้ๆ เลยนี่ มันมีหัวหนึ่งอันตัวเนี้ย เห็นบ่ ใกล้ๆ ใกล้ๆ ก็เห็นอยู่ บ่แม่น บ่แม่น อยู่ข้างฝั่ง ทกข้างฝั่งไหม เออ นั่นแหละ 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 เห็นบ่ เจ้าเลยไปก้อนหนึ่งมันจะมีอยู่หัวหนึ่งดำๆ อะ นั่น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  เห็นบ่ เอา คือบ่สวบ เฮ้ย นั่นแหละ จึ๊บ มือ <laughs> เรียบร้อย <laughs> เออ นี่ครับผม โซ่โซ่ขึ้นสูงๆ เฮ้ย เซียนหรั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปจับบ่ได้ เอ้า จับปลดนี่ ไปปลดบ่ได้ นี่ ก็เห็นหัวมันขึ้นปลุขึ้นนะเมื่อกี้
ครับ ติดต่อไป
ข่อยบ่ได้แวะได้ข่อยดีดหัวดึงใส่ปุ๊บมือจกอันนั้นเลยจกลิ้นออกมาเลยได้พี่
นี่นั่นเหรอวะ
อู้วังเทียงๆมันบ่ไหลจังซี่เด้ แล่นหนีอย่างเดียวเลย เบิดแล้วว่าสองตัวแล้ว เฮ้ยนั่นดิหัวขาวๆแม่นบ่
แม่นบ่ นี่กับผู้
เจ้าทิ่มไปเบิ่งใหม่มึงเมื่อกี้ข่อยคือหัวกบแท้
เดี๋ยว
หัวโกมันข่อยเห็นอยู่
ใช่ปะ
เจ้าพาดไปซื้อเก่าซื้อ ไปใกล้ๆพุ่นอยู่ใกล้ๆพุ่น
นะ
เออพาดไปมึง ข่อยเห็นคือหัวกบอยู่
อืมแบบ
มันตื้นพวกนี้มันบ่มี เออข่อยมันคือหม้องนั้นแหละแต่มันมีบ่บ่มีก็บ่แม่น อันนั้นไปยืนหม้องนั้น
ตายเลยในทง
จนหยัง
น่าเสีย
บ่มีฝั่งนี้บ่ฮู้มันเป็นหยังมันบ่อยู่กัน บ่มี นี่ของเว้นข่อยเห็นงอยอยู่กลาง สองสามตัวบ่กินเบ็ดนี่งอยช่วงนี้
มันไม่มีน้ำเลยมันไม่มีโขกเลย
บ่มีโคกมันน้ำมันตื้นไหมมันยื่นคันสมมุติมันแหงนคอนี่มันสิเห็นเบิดเลยไหม
อยู่ตรง โอเค
ต้องไปหม่องน้ำขุ่นๆ แต่ก็บ่แน่กัน ไหลยอดคันแทฝั่งนี้เนาะ มันจะมีแถวนั้นตัวหนึ่งสองตัว ติดจอย หมุนหัวหมุนหัวได้ก็ติดจักสองเทื่อติดต่อกันนี่
สิ่งแล่นไปเด้อ มันมีตัว
งาเก่าตัว
โอ้ย แล่นไป เอาตัวไหน
นี่มันอยู่นี่ พี่ย่างไปหม่องนั้นแม่ หม่องห้องน้ำมันแม่ บ่ได้ตั๋วเด้
ห้องน้ำ
เออ มันจะมีห้องน้ำห้องหนึ่งอยู่นะ นี่จะทกแถวห้องน้ำ อุ้ย แล่นออก กบน้อย
นี่ก็เขาถึงมาเด้อ
ถือกะปู
นะ ลงนะ ขึ้นทางไหนวะ ตรงนี้มันไหลนี่ มาเดี๋ยวอยู่เด้อ ใช่ป่ะ
ได้วิวเสย ได้หน่อยหนึ่งว่ะ
หน่อยหนึ่งก็เอา
ต่อย่างก่อน บ่แม่นมันตูดเข้ามาฝั่งอยู่เลย ซุมหมู่ใหญ่ๆ มันอยู่แต่บวกน้อยๆ มันมาอยู่กันเสยตัว เห็นบ่ น้ำขุ่นๆ น้อยๆ นี่มันเลิกอยู่หม่องนี้ มันก็มาอยู่กันนี่
อยู่ตรงทางมันแป้น นี่ง่อยเต็ม ฝากคนเขา
กะปูนะ
นี่เห็นไหม แม่มันเกือบก่อน
กะปูนะ
เฮ้ย เห็นไหม เต็มเลย
มันง่อยกินเขาดินั่น
ง่อยกินจากน้ำ น้ำมันฮ้อน
เจ้ามึง จะหยอดไว้นี่มึง เจ้าค้างพังนี่ไหม หม่องเจ้ายืนแต่เก่า แต่ว่ามันต้องมีจอขึ้นอยู่นี่แหละ
นี่มันเต้นใส่เลยวะ ต้องหลอกเก่าๆให้ฟังสินี่มันแห้งเลยเหรอ
มีหลุนแต่ว่ามันกินแล้วมันมุดไหม
ตัวเก่าไปใส่แบบผม นี่มันเซ่ได้หอยหัวนี่ นี่เนี่ยเนาะ โอ้ย โอ้ยอวยอวยเว้ย
เว้ยไปทางไหน โอ้นั่นนะ สองตัวเลยวันนั้น
สองตัว
บ่ตรงบ่ตอด
มันไหลนะ
มัน
แต่มันไหลก็ไม่น่าจะกิน มันนิ่งๆใช่ไหมเห็นแล้วเราบ่กิน จุดสาว จะถือหัวนะ
จะลองตัวนี้มึงเห็นไหม ตัวเห็นโมหันหนามาทางเฮานี่ไหม
นะ
เออ เห็นเนาะ เนี่ย
นี่
อย่างนี้มันสองตัวมันไกลๆกันดำๆกับ โผล่หัวขึ้นปะเลาะอยู่นั่นเนาะเอาตัวนี้ก็มีไกลๆนั่นนี่ ไปไกลๆอีกก็มีเลย
บ่กินอ่ะนี่ไหน
เอาตัวไกลๆเหมือนกัน
เอาตัวไกล
บูติดเลยนี่สิ
รู้สึกตัวมันแรงใส่แล้วมันกิน
โบหมุด
ไปไปไปมวยแขนล่ะ มันกินเหรอเมื่อกี้มันไหลแล้วก็จะไปของจริงเกินไรเหรอ
วายครับเดี๋ยวขี่รถดูครับแป๊บหนึ่ง